สำหรับเดือนธันวาคมนี้ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่าน ดวงชะตาจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามกันได้เลย ณห้วงเวลาแห่งปลายปีนี้ ดวงดาวได้โคจรมาจัดวางตำแหน่ง ให้ชีวิตของท่านได้รับพลังงานอันเปี่ยมล้นไปด้วยโอกาสงามหลายประการ เดือนนี้จึงเปรียบเสมือนดังบทสรุปอันงดงามของปี ที่กำลังจะผลิบานเป็นความหวังใหม่ในปีหน้า การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นล้วนนำพาซึ่งสิ่งที่ดีงามมาสู่ชีวิต แม้จะมีบางบททดสอบเข้ามา แต่ด้วยพื้นฐานความหนักแน่นและอดทนของชาวพฤษภท่านจะสามารถก้าวผ่านไปได้อย่างสง่างามเสมอ ขอให้ทุกท่านจงเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาเถิด ในด้านของโชคลาภและการเงินนั้น ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี มีความคล่องตัวเป็นพิเศษ ท่านมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนจากช่องทางที่ไม่คาดฝัน หรืออาจเป็นผลตอบแทนจากการลงทุนที่ได้บ่มเพาะมานาน ดังเมล็ดพันธุ์ที่ได้รับการดูแลจนเติบโตเต็มที่แล้ว ให้ผลผลิตอันหอมหวาน รายได้ที่เข้ามาจะช่วยให้ท่านมีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีขึ้น แต่กระนั้นก็อย่าได้ประมาทในเรื่องของรายจ่ายที่อาจจะเพิ่มขึ้น จากความต้องการจับจ่ายใช้สอย เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ หรือการซื้อหาของขวัญแก่คนที่รัก ขอให้จัดสรรปันส่วนอย่างรอบคอบ เพื่อให้กระแสการเงินยังคงไหลเวียนอย่างสมดุล ดุจสายน้ำที่ไม่เคยเหือดหาย สำหรับเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ ชาวพฤษภคนโสด ท่านมีโอกาสสูงที่จะได้พบเจอใครบางคน ที่เข้ามาสร้างความสดใสให้แก่หัวใจ ดังดอกไม้ที่ผลิบานรับแสงอรุณแห่งความรัก คนคนนี้อาจเข้ามาจากวงสังคมใหม่ๆ หรือผ่านการแนะนำจากเพื่อนฝูงคนสนิท ขอให้ท่านเปิดใจและแสดงความเป็นตัวเองออกมาอย่างธรรมชาติ อย่าได้เร่งรีบมากนัก ปล่อยให้ความสัมพันธ์ได้เติบโตไปตามจังหวะของมันเอง ส่วนชาวพฤษภที่มีคู่แล้ว ความสัมพันธ์จะยิ่งทวีความแน่นแฟ้นและเข้าใจกันมากขึ้น ดุจรากแก้วที่หยั่งลึกไม่หวั่นไหวต่อพายุใดๆ การหมั่นใช้เวลาดีๆร่วมกัน พูดคุยและแบ่งปันความรู้สึก จะเป็นกุญแจสำคัญในการสานต่อความรักให้ยืนยาวและเปี่ยมสุข ทางด้านการงานและอาชีพนั้น เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะฉายแววความสามารถให้เป็นที่ประจักษ์ โอกาสในการได้รับความก้าวหน้า ตำแหน่งใหม่ หรือโครงการที่ท้าทายกำลังจะเข้ามาทักทาย การทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานจะเป็นไปอย่างราบรื่น และเปี่ยมด้วยความเข้าใจ ท่านจะได้รับการสนับสนุนและช่วยเหลือเป็นอย่างดี ดุจเรือที่ได้รับลมส่งให้แล่นฉิวไปสู่จุดหมาย จงใช้โอกาสนี้แสดงศักยภาพของท่านอย่างเต็มที่ และอย่าเกรงกลัวที่จะรับผิดชอบงานที่ใหญ่ขึ้น เพราะนั่นคือหนทางสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่รออยู่เบื้องหน้า ในส่วนของสุขภาพนั้น โดยรวมถือว่ายังคงแข็งแรงดี แต่กระนั้นก็ไม่ควรละเลยสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ ที่ร่างกายส่งมา การพักผ่อนให้เพียงพอ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้ท่านมีพลังกายและใจที่สมบูรณ์ ดุจดั่งต้นไม้ใหญ่ที่ผลิใบเขียวชอุ่มตลอดปี ควรระวังเรื่องความเครียดที่อาจเกิดขึ้นจากการแบกรับภาระที่มากเกินไป หาเวลาผ่อนคลายและทำในสิ่งที่รักบ้าง เพื่อให้จิตใจได้สงบและผ่อนคลาย คำแนะนำพิเศษสำหรับชาวพฤษภในเดือนนี้ คือจงเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงและสิ่งใหม่ๆที่เข้ามา เพราะสิ่งเหล่านั้นจะนำพาโอกาสที่ดีมาให้ท่าน ดังสายน้ำที่ไหลรินไม่เคยหยุดนิ่ง อย่าได้ยึดติดกับสิ่งที่คุ้นเคยมากเกินไปนัก สิ่งที่ควรทำคือการใช้สติและปัญญาในการตัดสินใจทุกเรื่อง และอย่าได้เกรงกลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้างหากจำเป็น สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงคือ การตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบ หรือการใช้จ่ายที่เกินตัวจนเกินไปนัก เพราะอาจสร้างภาระให้ท่านในภายหลัง เลขนำโชคประจำเดือนนี้ได้แก่ สาม หก แปด ส่วนสีมงคลที่เสริมพลังบารมีให้แก่ท่านคือ สีเขียวมรกตและสีทองครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ความเจริญ และประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวังทุกประการเทอญ